สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ มาถึงแล้วนะคะ วัดป่าภูไม้ฮาวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำความสะอาดนะคะ ตรงโน้นเนาะ ทางไปนะคะ เป็นทางคอนกรีตนะคะ รถรานะคะ ไปสะดวกสบายนะ แล้วก็ไปหลายผู้หลายคน แถวๆ นี้แหละ เห็ดออก ป่าเห็ดตาลุงตาลูเนาะ ป่าเห็ดไข่ เห็ดละโงก
แถวนี้บ่เคยไปตะลูนะ
แม่น แถวนี้ล่ะ แต่ว่ามันบ่เห็นมื้อนี้
มันบ่ออกเนาะ
เห็ดอันฝนบ่ตก ฝนบ่ตกมันก็แดด หาก็บ่เห็น หาแถวป่าเพ็กป่านี่ล่ะ ขี่ส่งขี่ซี่สมัยก่อน โอ้ย มาหายางไม้แถวนี้แล้ว คนกำลังมา หลายผู้หลายคนเนาะ มานำกัน มาพัฒนานำกันเด้อ ผู้พ่อสุดาก็มา นี่ฟังทั้งพี่ก็หลายผู้หลายคนไปนำกัน พากันไป บางเทื่อมันมีเห็ดมีอีหยังก็พากันเก็บ นี่เห็ดตะโลออกหลายหลาย แต่ว่าตอนนี้ฝนบ่ค่อยตก เฮาก็เลยไปเสียหญ้าได้ เสียมบักหยอกบักยันไป มื้อนี้บ่ค่อยอยู่บ้านเด้อ ไปหาอันพัฒนาก่อน พัฒนา โอ้ย ทางก็สะดวกสบาย ขี่รถไปฮอดพู้น แต่ว่าเฮาน่ะ พากันย่างไป ทางลงมอไซค์ สะดวกสบายคักไปเนาะ กุฏิพระก็หลายหลังอยู่ มีทุกโซนเนาะ ทางขึ้นไป แม่ดา ฝากถึงแม่ดาเด้อ พ่อดาก็มา มานำกันมื้อนี้ ไปนำกัน ไปนำกัน ทั้งกับข้าวกับน้ำ ต้นกระบก ต้นอิหยังก็หลายหลาย อยู่ไสเห็ด เห็ดปวก เห็ดตาบบ่มี บ่เห็น พอได้อยู่ได้เนาะ พอได้กิน ต้นอีหยังนี่ ว่าต้นผักหวาน ไปนำกันหลายคน ทางก็แยกไปหั้นไปนี่ ไปกุฏิพระหลายหลัง ไปนำกัน ไปนำกัน มาเด้อ มาเด้อ เอฟซี มื้อนี้มาพัฒนาทางวัด วัดป่าภูไม้ฮาวเนาะ พระเพิ่นก็หลายองค์เนาะ ไปบิณฑบาตคู่มื้อ พุ้น ทางพี้ก็แยกไป ทางพี้กะ เฮาสิไปสับหญ้าเสียหญ้า อุปกรณ์ก็มีสู่คนเนาะ เฮาก็เอาทั้งข้าวทั้งน้ำทั้ง ข้าวก็เอา น้ำก็เอา แนวอยู่แนวกิน หน่อไม้ต้มนี่แหละไปกิน จ้ำแจ่วแซ่บแซ่บ ไปนำกัน ไปนำกัน มาเด้อ นี่นะ ไกลอยู่ได้ละทางที่เฮาสิไปเสียหญ้านี่เนาะ แต่ว่าสะดวกสบาย มีทางคอนกรีต มาหาปลาหาหน่อไม้แถวๆ นี้แหละ หาอยู่หากิน เห็ดกะ เห็ดไข่ เห็ดละโงก ทางไป มีซอก มีซอยเนาะ โอ้ สบายสบาย โอ้ อีหยังนี่ ป๊าด ดอกไม้ดอกลายเป็นปานเป็นเกล็ด พุ้น ลามขึ้นเต็มต้น ไปหาเห็ด หาเห็ด เห็ดปวก เห็ดตาบ เห็ดอีหยังก็เอา ไปนี่ก็สิฮอดป่าหน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่ก็หลายหลาย ไม้โกะ ไม้ไร่ ทางมา มีทุกซอกทุกซอย น้ำก็หลายหลาย สะดวกสบาย พุ้นป่าหน่อไม้ มาแป้นแป้น หาแบบนี้มันก็สบายแล้วเนาะ มันบ่ฮก พุ้น กินทั้งน้ำทั้งใน น้ำกินก็บ่ได้มีอีหยัง ใสแจ๋ว สารเคมีก็บ่ได้แล้วเนาะ อยู่เทิงภู โอ้ ป่าหน่อไม้ไร่ นี่ก็เอาน้ำเอาในไปอยู่ไปกิน กินนำกันนั่นละ ใส่น้ำใส่ในไปกิน บางเทื่อมันแดดมันฮ้อนก็กินนำกัน นี่ที่เครื่องกรองอย่างดี เครื่องกรองน้ำอย่างดี อันนี้ก็สิเป็นตา เป็นธรรมชาติเนาะ ทั้งกบ ทั้งเขียด ทั้งอิหยังแล้วเนาะ มันสิมาลงอยู่พี้ อึ่งก็สิมาลงอยู่พี้ล่ะ ไว้ น้ำก็กรอกไว้ เฮ็ดศาลา เฮ็ดหลังคาไว้เรียบร้อย ไป ใส่กรองเอาน้ำอย่างดี
เด้หมุน
หมุนไปมันก็สิปิดเอง
เหมือนอันนั้นเท่านี้ เฮ้ยไม่ได้เอาถุงมาเสื่อมมานั่นแหละใช่ค่ะ
สวัสดีครับพ่อสุดาครับ อันนี้ฝายน้ำล้นครับอยู่บริเวณวัดครับฝายน้ำล้นบริเวณวัด ก็มีศาลานั่งพักผ่อน
อันเนอะ
สองศาลานั่งพักผ่อน
อัดลงมา อัดเลย
น้ำอยู่น้ำกินก็มีพร้อมครับ
แม่นสบายเนาะ
เอาให้สำหรับ
จุดน้ำดื่มสะอาด
พวกมาปฏิบัติธรรมครับ ท่านที่ใจบุญมาปฏิบัติธรรมเขาเจ้าสิมานั่งพักนั่งชม ครับมีน้ำให้กินพร้อม
แม่นเย
บริเว็ณวัดน้ำเย็นๆครับ
นๆเนาะ ปุ่นน้ำ
อันนาเที่ยวครับแต่บ่แม่นสถานที่ท่องเที่ยวเลยครับมันเป็น
ใสไหลเย็น
สถานที่
ที่ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
ที่ปฏิบัติธรรม
บริเวณวัดครับ
หน่อไม้ไร่ก็สะดวกสบาย ที่หาอยู่หากิน น้ำในก็มี บ่อึดบ่อยาก หาหน่อไม้หน่อไรป้อต้นบักบกใหญ่ๆพุ่น บักบกเต็มต้นมาเก็บเอา มันยังบ่ทันได้หล่อน ทางไปวัดกะ ป่าหน่อไม้ก็จังมันหลาย โอ้ต้นบกก็ใหญ่ๆ บ่อึดบ่อยากแล้วหน่อไม้เนาะ มันแปลน ปานเนี่ยบ่มีหอดยุง คันฝนตกก็สิเป็นขี้เถ้าเนาะ หน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้อาดนี่ เหี่ยวเหี่ยวหมดแล้วนี่หน่อไม้
เป็นปลายเลยดูไหมดู
บ่อึดบ่อยากเฮ้ยนี่หน่อไม้นี่
นั่นเหรอ
โอ
เป็นปลายเลย้ งามแท้
เห็นแต่หน่อไม้ทั้งเบิด
ขามาแล้วเอามือ
โอ้ยเหี่ยวเหี่ยวหมดแล้วพอดีต้ม
ต้มเนาะ นี่ หลายเลย โอ้
หลายนั่นแล้ว
คุณพ่ออัน
หน่อไม้มันบ่อึดแล้วยามนี่แล้ว
คุณพ่อทั้งหวานนี่เนาะเอาหม้อไปต้มหน่อไม้กิน
ต้มกินอันนั้นแห้งแซ่บแล้วเนาะต้มกินฮ้อนๆพอดีจืดแน่บ่แน่น่ะนะ <laughs> ขมแน่นั่นโอ้ย คักคักคักแซ่บแซ่บหลาย ไปเป็นหมู่เป็นคณะ หลายผู้หลายคนมานำกัน ป๊าดอ่อนซ่อนหน่อไม้เด้ หน่อไม้มันจนว่าขึ้นใหญ่แล้ว พอดีอัดแล้ว เอาไปอัดถุงอัดปิ๊บเนาะ ไว้กินยามเฮาบ่มี โอ้ยเฮาก็เอากระตากระหยังมาอยู่ได้ล่ะ ป๊าดพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ตาอ่อนซ่อน
หน่อไม้ไร่เป็นหน่อไม้
เนาะ
ที่แซ่บที่สุดของตระกูลหน่อไม้
แม่นั่นแหล้ว หน่อไม้ทั้งเบิดเด้อ ไป ไป มีทางไป สะดวกสบาย มานำกันหลายผู้หลายคน เอา คลิปนี้ก็เอาว่าฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ